มาร์กี้ อวดผมทรงใหม่ แต่เสื้อหลุดวาบหวิวทำหลุดโฟกัสเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่ยังสวยเป๊ะไร้ที่ติอย่างมาร์กี้ ราศรี โดยเราจะเห็นผลงานของแม่ผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลต่างๆ และนอกจากนี้ก็สามารถชมภาพสวยๆของแม่ได้จากอินสตาแกรม ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็สวยเป๊ะเหมือนเดิมทั้งรูปร่างและหน้าตา จนกระทั่งล่าสุด สาวมาร์กี้โพสต์ภาพตัวเองลุคผมทรงใหม่ ท่ามกลางหลายคนต่างคอมเมนต์ชมความสวยของแม่ บอกว่าผมทรงนี้เข้ากับแม่มากๆ แต่ก็ต้องหลุดโฟกัสเพราะเสื้อของแม่นั้นวาบหวิวสุดๆ จนทำหลายคนแห่ทักความเซ็กซี่ของแม่ไม่ขาดสายเลยจ้า